พี่น้องเคยไหมครับ ที่เคยกลัวจนไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไรเลย และมันทำให้ผมเสียโอกาสในชีวิตมากมาย สวัสดีครับ ผมหน่องมณฑล วันนี้ผมอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อแบ่งปันเรื่องราว ข้อคิดและแรงบันดาลใจ จากประสบการณ์ชีวิต 57 ปีของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความล้มเหลว ความกลัว และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตลอดเส้นทางของชีวิตนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกคนนะครับ สมัยตอนเป็นเด็กนะครับ ผมเป็นเด็กขี้อายมากนะครับ ไม่กล้ายกมือถามครูครับ ในช่วงวัยรุ่นก็ได้สอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ที่นั่นนะครับ เขาสอนให้ผมกล้าพูด กล้าตะโกน รายงานเวร ซึ่งมือที่เคยสั่นก็เรียกตะเบะนะครับ ค่อยๆหยุดสั่นมาเพราะว่ามันได้ทำการฝึกซ้ำๆให้เรากล้าตะโกนออกมาทั้งที่เรากลัว แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ความกลัวเนี่ยมันก็ยังอยู่ลึกๆในหัวใจ จนจบออกมานะครับ วันหนึ่งได้ขึ้นเวทีในงานธุรกิจเครือข่ายแห่งหนึ่ง ผมนี่ขาสั่นไปหมดครับ ขึ้นเวทีนี่ขาสั่นไปหมดเลยนะครับ มือไม้สั่นไปหมด พอลงมาจากเวทีนะครับ สองข้างทางในห้องเล็กๆนะครับ จับมือผมใหญ่นะครับ ให้กำลังใจ แล้วก็บอกว่าเยี่ยมมากเยี่ยมมาก มาทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น และทำให้อยากที่จะขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า ไม่ว่าพี่น้องจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าพี่น้องจะเคยผิดพลาดมากี่ครั้งนะครับ เราก็ยังคงเริ่มใหม่ได้เสมอ ความกลัวจะค่อยๆถูกบดบังเมื่อเราเริ่มกล้าเผชิญมัน และบางครั้งการก้าวเล็กๆในวันนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตพี่น้องนะครับ นี่คือคลิปแรกของช่องแบ่งปันจากใจ 57 ปี ถ้าพี่น้องอยากฟังเรื่องราวข้อคิดและแรงบันดาลใจต่างๆ จากประสบการณ์จริงของคนคนหนึ่งที่ผ่านร้อนผ่านหนาว หรืออาจจะอยากถามปัญหาที่ค้างคาใจก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะพยายามหาคำตอบให้เหมาะสมที่สุด ฝากกดติดตามแล้วเรามาเดินทางไปด้วยกันนะครับ ผมหน่องมณฑลขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ